ประเทศชาติกำลังพัฒนาในทุกด้าน และต้องการความสามัคคี ความสงบเรียบร้อย ผลดีทั้งปวงดังกล่าว จะเกิดขึ้นได้ด้วยประชาชน มีหลักของใจอันมั่นคง มีศรัทธา และปัญญาอันถูกต้อง และปฏิบัติตนอยู่ในทางที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ค่ะจูนพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาอยู่ที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้มีอีกหนึ่งโครงการดีๆที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่ชื่นชอบแล้วก็รักในกีฬาฟุตบอลนั่นเองค่ะ และด้านหลังของจูนตอนนี้นะคะ น้องๆจากโรงเรียนต่างๆ ค่ะ ก็กำลังทำการลงทะเบียนกันอยู่แล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันถึงรายละเอียดของโครงการนี้กันเอาเป็นว่าตอนนี้ไปชมภาพบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะ
ของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนยืนอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนะคะ อยู่กับท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มค่ะ สวัสดีค่ะ แน่นอนนะคะเรียนถามท่านนายกค่ะถึงโครงการนี้ค่ะ มีชื่อโครงการว่า
โครงการฝึกทักษะฟุตบอลครับสำหรับเด็กนักเรียนนะครับ
อืม ค่ะมีนโยบายยังไงบ้างคะสำหรับโครงการนี้
ก็ปีที่แล้วเนี่ยเราได้เริ่มต้นขึ้นมาเป็นปีแรกก็คือทางครอบครัวเนี่ยก็เป็นคนที่ชื่นชอบกีฬาอยู่แล้วเราก็มานั่งมองว่าเรามีทีมฟุตบอลชลบุรีชื่อดังเนี่ยเรามีพัทยายูไนเต็ดศรีราชายูไนเต็ดแล้วก็ฉลามชลนะครับคือตรงนี้มันเป็นทีมฟุตบอลที่เป็นระดับชาติไปแล้วผมก็เลยมองว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองท้องถิ่นเล็กๆเนี่ยเราก็อยากจะให้ฝึกทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลเนื่องจากเป็นกีฬาที่มีความนิยมสูงมากนะครับแล้วจากว่าเราบังเอิญว่าเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมตามที่ได้กล่าวว่าชลบุรี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เนี่ยเป็นทีมที่ติดอันดับต้นๆอยู่เสมอนะครับเป็น
ค่ะ
ชนะเลิศมาหลายรางวัลเราก็เลยอยากจะฝึกน้องๆเหล่านี้ให้มีทักษะในการฝึกฟุตบอลที่ดีซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะเติบโตไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพก็ได้ก็อยากจะทำเราทำในการศึกษาหลายด้านแล้วดนตรีเรากำลังจะเริ่มทำแล้วก็
อืมค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ปีที่สองแล้วนะครับที่อยากจะทำ
สำหรับกีฬาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะมีโรงเรียนนะคะเรียกได้ว่าหลากหลายโรงเรียนเลยนะคะ
เป็นต้นว่าโรงเรียนอะไรบ้างคะ
ก็ในเขตเทศบาลนะครับก็อย่างเช่นบ้านแหลมแท่นโรงเรียนอนุบาลวัดกลางดอนโรงเรียนแสนสุขนะครับพวกนี้ที่ที่ก็มีนักเรียนระดับเล็กๆเนี่ยก็เราก็จะเชิญมาร่วมหาดวอนนะครับก็คือวอนนภาศัพท์ก็มาด้วยก็เป็นโรงเรียนในเขตแล้วก็จะเชิญเข้ามาร่วมกับเราตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้พัฒนาไปต่อไปเรื่อยๆซึ่งเราก็จะมีปีที่แล้วเนี่ยทักษะรุ่นแรกจบไปแล้วปีนี้เราเปิดรุ่นที่หนึ่งแล้วก็จะมีทักษะที่เป็นระดับที่ advance ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเราก็จะเปิดเพิ่ม
อืมค่ะ
ทีนี้ค่ะในการอบรมนะคะเห็นว่ามีระยะเวลานะคะ
ใช้เวลานานไหมคะสำหรับหนึ่งคอร์ส
ก็ปกติเราใช้เฉพาะวันหยุดนะครับ
อืม
ก็ใช้เวลาไม่เกินสามเดือน
ค่ะ
ในการเสาร์อาทิตย์ก็จะมีชั่วโมงแล้วก็มีการสับเปลี่ยนเวลาด้วย
ค่ะอย่างนี้ก็
ก็แล้วแต่ความสะดวก
นักเรียนหรือว่าผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเรียน
ใช่ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของตัวการอบรมเองนะคะเราใช้วิทยากร
มาจากที่ไหนคะ
ก็จะมีทางผู้ทางสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนมา
ค่ะ ค่ะ
คือเราจัดแล้วก็จะเป็นส่งนักฟุตบอลก็ในทีมต่างๆอาจจะเป็นทีมจังหวัดชลบุรีหรือผู้ที่มีทักษะนะครับโค้ชที่ว่าจบจบทางด้านนี้โดยตรงแล้วก็มาสอนน้องๆนะครับปีที่แล้วเนี่ยเรามีชาวต่างชาติด้วย
ค่ะ
ซึ่งปีนี้ยังไม่แน่ใจว่าท่านจะมาหรือเปล่าก็เป็นนักฟุตบอลอยู่ในยุโรปแต่ปีนี้เรากำลังรอวิทยากรภายนอกด้วยนะครับแต่ปัจจุบันนี้เรามีจากสมาคมกีฬาส่งมาให้ก็คือว่าเรามีมาตรฐานรับรองไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปล่ะคะในอนาคตเราจะมีการพัฒนาหรือว่าเป็นโครงการอบรม
ที่เรียกว่าก้าวหน้าเพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็แน่นอนครับคือตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงแล้วก็จะจัดปีนี้อาอาจจะเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นสองปีหน้าจะเพิ่มจำนวนรุ่นเข้าไปหรือว่าเพิ่มจำนวนอายุของนักเรียนที่เข้ามาอบรมได้ว่าปีนี้เราเน้นเด็กเล็กคราวหน้าเราจะเน้นเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูผลคราวนี้ก่อนว่าจะสำเร็จแค่ไหนครับ
ค่ะแล้วน้องๆล่ะคะจะได้รับประโยชน์
อะไรจากโครงการนี้บ้างคะ
ก็แน่นอนครับว่านี่ได้เพิ่มทักษะการฟุตบอลในกีฬาที่เขาชอบเราก็จะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยฟรีก็ไม่ต้องไปเสียเงินเรียนที่ไหนเลยนะครับก็ใช้งบประมาณของเทศบาลสนับสนุนตรงนี้ให้เขามีทักษะที่ดีในสิ่งที่เขาชอบอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เนี่ยสงสัยว่าถ้าสนใจอยากสมัครจะไม่ทันแล้วนะคะเอาเป็นว่าปีหน้าแล้วกันนะคะผู้ที่สนใจจะสมัคร
ครับ
ได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็กองการศึกษานะครับเทศบาลเมืองแสนสุขก็อยู่ด้านหลังเทศบาลนะครับจะมีสำนักงานด้านนอกตรงบริเวณลานจอดรถก็จะมีอาคารสองชั้นตรงนั้นก็ได้หรือโทรเข้ามาที่เทศบาลก็ได้ครับ
ค่ะ ได้เหมือนกันหรือว่าติดต่อกับทางโรงเรียนเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ได้ครับแต่โรงเรียนนี่ก็จะพอทราบอยู่แล้วแต่ก็เราอยากจะเพิ่มนะครับถ้าเกิดปีนี้เราดีในปีหน้าอาจจะเป็นในปีเดียวอาจจะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามในปีเดียวกันก็ได้
อืม ค่ะ
ในแต่ละรุ่นนี่คือเรา
กำหนดอายุไหมคะ
ก็จะมีเป็นช่วงอายุครับ
อ๋อ
ก็รายละเอียดเดี๋ยวคงต้องไปสอบถามที่กองการศึกษา
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ขอให้ท่านนายกค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับกีฬานิดนึงค่ะ
ก็ฝากผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่ได้ดูนะครับ ถ้าเป็นผู้ที่มีความชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล อยากจะเข้ามาเล่นมาฝึกทักษะตรงนี้เราก็เทศบาลเราก็จะจัดไว้ให้นะครับ
ค่ะ
ก็สอบถามทางโรงเรียนในสังกัดก็ได้ หรือถ้าเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนในสังกัด แต่อยู่มีชื่ออยู่ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขก็มาถามได้ที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองแสนสุขครับ
เอาละค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนะคะที่ได้ให้เกียรติและก็สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ฟุตบอลขึ้น
คุณผู้ชมคะและตอนนี้พิธีเปิดของโครงการฝึกทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
เพราะปัจจุบันนี้ ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จะเห็นได้ว่าการแข่งขันกีฬาฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก
เรียนท่านผู้บริหารเทศบาล ข้าราชการ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแสนสุขท่านที่ปรึกษานะครับรวมถึงท่านประธานชุมชนและคณะกรรมการชุมชนทุกท่าน รวมถึงครูผู้ฝึกสอนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและน้องๆผู้เข้าร่วมฝึกอบรมนะครับดังนั้นปีนี้จึงได้จัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งโครงการฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลนี้เป็นโครงการที่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับนักน้องๆนักกีฬาในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับแล้วเราได้ทำการเรียนเชิญโค้ชผู้ฝึกสอนที่มีชื่อเสียงนะครับและได้รับการยอมรับจากนักกีฬาและผู้ชมการแข่งขันทั่วไปมาทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนเพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆทุกคนนะครับที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนฝึกทักษะฟุตบอลในวันนี้ได้มีความสนใจและตั้งใจให้เป็นที่สุดนะครับเนื่องจากโอกาสอย่างนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับทางเทศบาลเองเราจะสนับสนุนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งปีหน้าเนี่ยคาดว่าเราจะมีการเปิดถึงสามรุ่นนะครับก็อยากให้น้องๆที่ผ่านทักษะในปีนี้ไปแล้วปีหน้าถ้าหากยังสนใจในกีฬาฟุตบอลอยู่ก็สามารถมาสมัครได้นะครับทางเทศบาลก็ยินดีจะสนับสนุนต่อไปนะครับและบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการฝึกทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
ประกอบที่เปิดโดยการอีกของเปิดโครงการฝึกทักษะเล่นฟุตบอลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับก็ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับโครงการฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งยกตามนะครับ หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีบางแสน
พ่อมารับแล้วนะลูก เป็นไรอ่ะลูก
ดื่มแล้วขับ รับไม่ได้
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะกับรายละเอียดต่างๆนะคะกับอาจารย์แสงล่างามนิดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แน่นอนนะคะจะเจอกันนะคะในแมตช์กีฬาฟุตบอล
ครับก็เป็น ใช่ครับ ก็เป็นกิจกรรมของเทศบาลทุกปีครับ ที่ชาวเทศบาลเมืองแสนสุขนั้น ได้ร่วมกับชุมชนต่างๆ แล้วก็บรรดาโรงเรียนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขครับในเรื่องของในเรื่องของโครงการฝึกทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลครั้งที่สองครับก็สำหรับปีนี้ก็ได้รับเกียรติจากโรงเรียนหลายๆโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขครับก็ปีนี้ก็มีประมาณเด็กนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการก็มีประมาณแปดสิบท่านครับ
ค่ะ อืมค่ะ เพิ่มขึ้นไหมคะจากปีที่แล้ว
ก็ ก็ในระยะปีนี้ก็เรายังใช้เด็กนักเรียนที่เท่าเดิมครับคือในแปดสิบท่านครับ
เท่าเดิม ค่ะ
ก็ได้จากโรงเรียนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขประมาณหกโรงเรียนครับ
ค่ะ หกโรงเรียนนะคะแปดสิบคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อายุล่ะคะแบ่งเป็นอายุหรือเปล่า
ก็อายุประมาณเราจะใช้ประมาณป สี่ถึงป หกก็ประมาณเก้าถึง
รุ่นเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับเก้าถึงสิบสองปีครับ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้นอกจากแบ่งเกณฑ์ตามอายุแล้วค่ะเรามีการแบ่งกลุ่มจัดกลุ่มยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ครับ สำหรับเด็กปัจจุบันนี้เราแบ่งใช้การแบ่งกลุ่มเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มครับเราจัดกลุ่มสี่กลุ่มในสำหรับวิทยากรห้าท่านครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ครับสำหรับวิทยากรปีนี้เราก็ได้รับเกียรติจากลูกหลานชาวบางแสนเราเองครับคือเป็นผู้ช่วยวิทยากรจากสโมสรบางกอกกล๊าสครับปีนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะก็มาเป็นวิทยากรให้เลยนะคะให้น้องๆเนี่ยได้มีความรู้มากเพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าและต่อไปนะคะสำหรับน้องๆค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าในการอบรมเนี่ยเด็กตัวเล็กๆจะต้องมีปัญหาบ้าง
ใช่ครับก็ เราก็ต้องมีการแบ่งกลุ่มสำหรับเด็กที่ยังไม่เป็นพื้นฐานของฟุตบอลนะครับเราก็แบ่งแบ่งกลุ่มของเด็กที่ยังไม่เป็นเลยเพื่อกลับมาฝึกเป็นกลุ่มต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้น
ใช่ครับแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ยังเป็นกับไม่เป็นครับ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ มีอะไรที่แบบว่าอยากจะฝากนะคะ ไปถึงน้องๆในรุ่นต่อๆไปบ้างไหมคะ
ครับสำหรับโครงการในปีถัดไปครับปีหน้าครับก็ขอเชิญเชิญชวนชวนน้องๆนะครับทุกคนนะครับทุกท่านนะครับในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับก็เข้าร่วมโครงการฝึกทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลของเทศบาลเมืองแสนสุขได้ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า วันนี้ขอบคุณนะคะ อาจารย์แสงล่าด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้ค่ะ จูนก็ยืนอยู่กับผู้ที่จะมาฝึกสอนให้กับน้องๆนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่ออัครพรชวิตาพรครับ เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสครับ
ค่ะ อืม แน่นอนนะคะว่ามากไปด้วยประสบการณ์จริงๆนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าน้องๆ เป็นน้องๆตัวเล็กๆใช่ไหมคะ
ครับ
มีการวางแผนยังไงบ้างคะในการฝึกสอนน้อง
ก็คือก่อนอื่นเราต้องแบ่งอายุของของน้องๆก่อนเพราะว่าแต่ละอายุความสามารถจะต่างกัน
ๆค่ะ ค่ะ
คือจะมีตั้งแต่ เก้า ขวบ สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบ แล้วก็ สิบสอง
ค่ะ
คือคือเราจะดูความสามารถว่า เก้า ขวบถึง สิบ ขวบเนี่ย เราจะฝึกให้น้องเขาได้ขนาดไหน
อืม
แล้วก็ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เนี่ย คือน้องเขาเริ่มจะรับรู้ได้เยอะขึ้น เราก็จะเน้นไปเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ เทคนิคต่างๆมากขึ้น
ค่ะ แต่ต้องบอกว่าเป็นโค้ชมาก่อนใช่ไหมคะเป็นผู้ช่วยโค้ชนะคะใช้กับ
ครับ ครับ
อ่า เรียกว่าเป็นนักฟุตบอลที่มีอายุนิดหนึ่ง
ครับ
แต่ตอนนี้ค่ะต้องมาใช้กับเด็กๆ จะมีวิธีการปรับใช้ยังไงบ้างคะ
คือการปรับใช้มันปรับไม่ยากครับ คือเราตอนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าเด็กอะเราจะฝึกขนาดไหน แต่คือพื้นฐานทั่วไปคือเราจะเน้นเกี่ยวกับเบสิกพื้นฐานเลย
ค่ะ
คือการส่งบอล
อืม ค่ะ
การเคลื่อนที่ เราจะไปเน้นหนักแบบเกี่ยวกับการยิงประตูไปไปแยกผู้เล่นต่างๆ มันยังไม่ได้ คือเอาพื้นฐานให้เขาแน่นก่อน
ค่ะ อืม ก็คือการเพิ่มพื้นฐานไปก่อนนั่นเองนะคะหลังจากที่เพิ่มพื้นฐานไปแล้วล่ะคะ
ครับ ครับ
มีโปรแกรมว่าจะฝึกในทักษะในด้านใดบ้าง
ก็พอหลังจากเราเราปรับพื้นฐานของน้องแต่ละคนแล้วว่า อ่า รู้หลักว่าจะต้องส่งบอลยังไง เคลื่อนที่รับบอลยังไง
ค่ะ
จากนั้นจะเน้นเกี่ยวกับการเล่นเป็น เป็น เป็นกรุ๊ป
ค่ะ
คือจะมี สาม คน สี่ คน ส่งบอล หลังจากส่งบอลเสร็จ น้องจะต้องเคลื่อนไปตรงไหน จะต้องทำยังไงต่อ
อืม
คือ คือจะเป็นพื้นฐานที่กับ พื้นฐานก่อน แล้วก็เข้าเชื่อมกับการสู่เกมเล่น สิบเอ็ด กับ สิบเอ็ด
ค่ะ ก็จะเป็นทักษะต่างๆนะคะที่ใช้ในกีฬาฟุตบอลนั่นเองค่ะ
ครับ
ถามความรู้สึกนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้น้องๆเนี่ยเติบโตในวงการกีฬาฟุตบอลได้
ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกว่า ผมดีใจ
ค่ะ
เพราะว่าผมคนชลบุรี คนแสนสุขด้วย
ค่ะ
<chuckles> แต่ว่าไปทำต่างสโมสรก็มีความรู้สึกว่าดีใจฮะ
อืม
ได้ ได้มีโอกาสเราไปทำสโมสรอีกที่หนึ่ง แล้วคือมาแบ่งปันให้น้องๆได้รู้ว่า เป็นแบบนี้ การฝึกแบบนี้แตกต่างกันไปฮะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการสำนึกรักบ้านเกิดที่ดีนั่นเองนะคะ
<chuckles> ประมาณนั้น <chuckles> ครับ
อืมค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าน้องๆรุ่นต่อไปนะคะ ที่จะมาเข้ารับการฝึกอบรมหน่อยค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้อง ต้องบอกน้องๆก่อนว่า ฟุตบอล มันเหมือนมันเหมือนว่าง่ายแต่มันมันไม่ง่ายเหมือนที่น้องๆคิดคือเราต้องเราต้องรักมันก่อนเราต้องรักที่จะเล่นฟุตบอลก่อน จากนั้นเราก็ต้องใส่ใจกับมันเราต้องรู้ว่าเราจะเราต้องมีความฝันนะครับว่าเราอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ค่ะ
ต้องมีความตั้งใจแล้วเวลาเข้ามาฝึกเต็มที่กับมัน แล้วผลมันจะออกมาเอง
ค่ะเอาละค่ะในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคุณนัทนะคะที่วันนี้สละเวลาค่ะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ และตอนนี้นะคะจูนอยู่กับอาจารย์ที่พาน้องๆมาอีกหนึ่งท่านนะคะกับอาจารย์ณรงค์บัวทนค่ะสวัสดีค่ะค่ะเรียนถามอาจารย์นิดนึงนะคะว่าวันนี้มาจากโรงเรียนอะไรแล้วก็พาน้องๆมาทั้งหมดกี่คนคะ
อ่ามาจากเรียนแสนสุขศึกษานะครับ
ค่ะ
พาเด็กมาทั้งหมดสิบห้าคนครับ
สิบห้าคนเป็นน้องๆชั้นอะไรบ้างคะ
อ่าตั้งแต่ปสามถึงปหกครับ
ปสามถึงปหกนะคะวันนี้อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะที่พาน้องๆเนี่ยมาเรียนรู้นอกสถานที่แบบนี้
อ่ามันก็ดีกับเราอย่างครับเพราะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำทีมฟุตบอลนะครับแล้วก็ได้มีโครงการฝึกทักษะกีฬาเพื่อช่วยเราอีกเป็นแบบงา
ค่ะ อืม
อีกขั้นหนึ่งนะครับนอกจากเรียนรู้ที่โรงเรียนแล้วยังออกมาหาความรู้ข้างนอกด้วย
ค่ะ ค่ะประโยชน์ล่ะคะที่น้องๆจะได้รับกลับไปมีอะไรบ้างคะ
อ่าก็จะได้การออกกำลังกายนะครับแล้วก็ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็เป็นการฝึกทักษะฟุตบอล
ค่ะ
แล้วก็เอามาใช้กับตนเองในทีมฟุตบอลของโรงเรียนครับผม
ค่ะวันนี้ค่ะอยากให้อาจารย์นะคะฝากอะไรถึงน้องๆหรือว่าเด็กๆนักเรียนรุ่นต่อไปที่จะมาเข้ารับการฝึกอบรมค่ะ
อ่านักเรียนที่หรือน้องคนไหนนะครับที่จะเข้าฝึกอบรมนะครับ ปีหน้านะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับแล้วก็มาบอกคุณครูเขาเพราะเขาเขาจะมีโครงการอย่างนี้ทุกปีครับผม
อืมค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะจูนอยู่กับน้องๆจากโรงเรียนบ้านแหลมแท่นค่ะสวัสดีค่ะ อ่าเดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งคนแล้วกันใครจะเป็นผู้พูดดีเอ่ยอ่ะมาเร็วอ่ะโอเคครับชื่อน้องอะไรครับ
น้องวรชนครับ วรชน
นามสกุล
ชุ่มชื่นครับ
วรชนชุ่มชื่นนะคะชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
น้องชนครับ
น้องชนอยู่ชั้น
ปห้าครับ
อยู่ปห้าแล้วเพื่อนๆคนอื่นๆอยู่ปอะไรคะ
ปห้าเหมือนกันครับ
ปห้าหมดเลยนะคะเป็นไหมรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ได้เข้าร่วมการอบรมด้วย
ดีใจครับ
ดีใจอ่าแล้วเราเห็นว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ทำให้สุขทำให้สุขภาพดีครับ
สุขภาพดีแล้วก็
แข็งแรงครับ
แข็งแรงด้วยวันนี้ขอบคุณจากน้องๆจากโรงเรียนบ้านแหลมแท่นค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมก็ได้ทราบไปถึงรายละเอียดต่างๆของโครงการนี้กันไปแล้วนะคะเป็นว่าตอนนี้ค่ะไปพบกับความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นในรอบสัปดาห์นี้ว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีบางแสน
เวลาก่อนที่จะปลูกคือต้นต้นของยาสูบนะคะก็คือว่าจะต้องใช้สารเคมี ยี่สิบ วันในการที่จะทำให้ต้นนั้นเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นถ้าคุณสูบ ยาเส้นนั่นหมายความว่าคุณได้สูบสารพิษเข้าไปในร่างกายแล้วคิดตั้งคำถามถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงทำร้ายตัวเองแล้วก็ทำลายคนรอบข้างด้วยที่เขาไม่ได้สูบบุหรี่ อึ้งยงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่คิดอยากจะเลิกสูบบุหรี่นะคะ เพราะว่าไม่มีชัยชนะใดที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับการชนะใจตัวเอง คิดหยุดแล้วก็เลิกบุหรี่เถอะค่ะ
สูบยาเส้น บุหรี่ซอง ตายเหมือนกัน เลิกบุหรี่และยาเส้น โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ห้ามทิ้งขยะในที่หรือทางสาธารณะ โดยมีผู้ประกอบการต่างๆ ตัวแทนชุมชนทั้ง สิบเก้า ชุมชน ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองแสนสุข รวมถึงหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมโครงการ โดยโครงการนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้เล็งเห็นว่าการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ที่ผ่านมานั้นยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เนื่องจากประชาชนนักท่องเที่ยวทิ้งขยะไม่เป็นที่ ไม่ทิ้งขยะในที่ที่จัดไว้ให้ สร้างความสกปรกให้กับพื้นหรือทางสาธารณะ ดังนั้นทางเทศบาลเมืองแสนสุขจึงมีมติกำหนดนโยบาย ให้มีการดำเนินงานอย่างเข้มงวด ตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง เตรียมดำเนินการจับและปรับอย่างเข้มงวดแก่ผู้ที่ทิ้งขยะในที่หรือทางสาธารณะ ดังนั้นทางเทศบาลเมืองแสนสุขจึงได้ริเริ่มโครงการห้ามทิ้งขยะในที่หรือทางสาธารณะขึ้น เพื่อเป็นการอบรมให้ความรู้และประชาสัมพันธ์ให้พนักงานประชาชนนักท่องเที่ยว
ต้องเข้าใจ อยู่แล้วนะครับแต่ถึงเวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ย
ได้ทราบว่าการทิ้งขยะในที่สาธารณะนั้นเป็นสิ่งผิดกฎหมาย โดยนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเดิมทีนั้นทางเทศบาลเองไม่อยากที่จะต้องใช้มาตรการที่ถือว่าเป็นมาตรการเด็ดขาดแต่เนื่องจากว่าประชาชนนักท่องเที่ยวบางส่วนยังขาดจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดที่ดี
ระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐ กับประชาชนนักท่องเที่ยว รวมถึงเป็นการสร้างความสามัคคีและเป็นการแสดง
โดยทางเทศบาลจะค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปก่อน และคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้อย่างจริงจังในต้นปีหน้า ทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้เชิญว่าที่ร้อยตรี จิรวุฒิโรยสุวรรณ เจ้าหน้าที่พนักงานเทศกิจชำนาญการ จากกรุงเทพมหานคร บรรยายให้ความรู้ในเรื่องของการทิ้งขยะในที่สาธารณะ เป็นความผิดทางกฎหมาย แก่บรรดาผู้เข้าร่วมโครงการในวันนี้ จากนั้น ยังได้ร่วมบรรยายพิเศษให้กับเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองแสนสุข ในเรื่องของวิธีการตรวจจับบทบาทของเทศกิจ การทำหลักฐาน การไกล่เกลี่ยกรณีผู้กระทำผิดไม่ยอมรับ และการทำบันทึกจับปรับด้วย เนื่องจากเทศกิจมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการนี้ด้วย นอกจากนี้นายณรงค์ชัยคุณปลื้มยังได้กล่าวทิ้งท้ายว่าอยากให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในโครงการนี้ และอยากจะให้ช่วยร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการทำหน้าที่ด้วย รวมถึงการเตรียมประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆคนได้ทราบถึงการดำเนินโครงการนี้ด้วย
คุณผู้ชมคะน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้เวลาของรายการสวัสดีบางแสนได้หมดลงแล้วค่ะ เอาเป็นว่าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มีเรื่องที่อยากจะร้องเรียน รวมไปถึงนะคะ มีเรื่องที่อยากจะแนะนำเรื่องต่างๆนะคะ ก็สามารถส่งรายละเอียดนะคะ มาได้ทาง เอส เอ็ม เอส ของเราค่ะ สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ พิมพ์ ที บี แล้วตามด้วยข้อความนะคะ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทางฮอตไลน์สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง รวมไปถึงด้วยนะคะสำหรับช่องทางสุดท้าย สามารถกรอกข้อความลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวแล้วส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยค่ะ และหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะชมรายการของเราย้อนหลังก็สามารถคลิกเข้าไปชมกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล